哎呦，
ฮะ
Caesar,
ที่ไหน
ได้
โอ้เก่ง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  อันนี้ไก่ทอด
Ja, sa du. Så
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะ
สวัสดีครับ
สุภาพจะไปตกปลาแล้วก็จะไปปิกนิกกันนะคะเนาะ มาแต่มันโดดขามันโดดกลับมาจ้ะ ดูดมันดูดขับเรือแล้วลูกฮะ
สวัสดีค่ะ
ขับเรือสวัสดีครับ มันดูดขับเรือโอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย วันนี้ไม่มีแดดค่ะ มีแต่ลมจ้ะพี่น้อง ลมจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันฝั่งนู้นค่ะ
You go for the
โอ้โอ้
Something coming.
เดี๋ยว
I also.
เอาครับเรือตกปลากันค่ะพี่น้อง โอ้ย แบบ something มีความรู้สึกก็จังมันสิมาอันนี้มาอันนี้ขาบเงียนี่จ้ะ อย่า
Three,
โอ้ยโปรเชต
Oh,
30,
again.
วะ
30 50.
หอยแมงภู่พี่น้อง
Yeah,
อุ้ยอุ้ย
put nothing. Just stay. Rope for this. Lift up.
พี่น้อง ได้แล้วจ้าปลามาแค้น
Ja, ja.
And Papa!
แม่
Again!
ได้หนึ่งตัวแล้วป๊าป๊าเก็บ
And I think that dude.
Ja. Ok.
โอ้ เก่ง
Jeg må holde sånn som pappa viste deg. Sånn, ja.
Og fant de, og da fikk vi skyting, og da kom det, og hvor vi
จะพาพี่น้องไปเก็บหอยแมงภู่จ้ะ หอยแมงภู่เยอะๆเลยเห็นไหมพี่น้อง หอยแมงภู่เยอะมากค่ะ เยอะมากๆพี่น้องเอ้ย ว้าว เป็นตับๆเลยจ้ะ หอยแมงภู่ ว้าว โอ้ย <laughs>
Oh, that's so nice. Go down.
โหลชันยะโอ้ very good.
The camera and I
โอเค โอ้ย ปุ๊บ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  ว้าวพี่น้อง หอยจ้ะหอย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 
Oi, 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 oi.
โอ้
And now we're gonna be a little bit back.
เออ ฟัง
Just to keep on.
อุ้ยอุ้ยพี่น้อง ว้า หอยแมงภู่ หอยแมงภู่จ้า อุ้ยหอยเม่นก็มีนี่หอยเม่น นี่ หอยเม่น
Oh,
เนี่ย
Stikke.
เราจะเก็บหอยแมงภู่นะ เยอะพี่น้อง เยอะเยอะเยอะจ้ะ
You take the most down.
เยอะจ้าเหรอ
And Papa, hi
Ja, pappa skal helpe mamma.
I'm young man, hi gonna we go.
โอ้
I'm dying, go to the die.
ต้องเก็บให้ป๊าป๊า
Huh?
เก็บ
I'm
Putt den oppi bøtta til makrellen, vet du.
Makrell?
Ja, oppi der.
And Papa?
Ja, pappa har begge hendene fulle, han.
And Papa, we got like Helene in die.
<laughs>
And Papa, we got put fyrtårn in deg.
Ja, det gjør vi.
Ja.
Den der, vi.
Oi, hva? Kan vi kan lage mat her?
Ja, vi skal lage oss mat òg, ja.
Ja, hei. Heia, Simflar.
โอ้
Stop and you can make boat go if you want.
จะได้
But it's not gonna stay close for land. Then you must give me this.
Gå vi har tegna hei.
เต้นไหนที่ไหนล่ะ
Boat gonna go with wind now.
ไม่ใช่เต้นนะเลย
You must take boat closer.
โอเค
Because when I stop motor, it go out in.
ว้าว
Å ja, Sidar!
ฮะ
Sidar!
ที่ไหน
Deg!
ฮะ
Deg!
ที่ไหนลูก
Deg nå!
<laughs> Her på mamma.
เยอะจริงๆพี่น้อง เยอะมากๆจ้ะ
Nå kan du fra kniven.
Å, må legge fra kniven, ja.
เยอะมาก
Not take down.
มัน
De her måste ha den inn.
เอามันดูเก็บให้มาไหม
Hæ?
เก็บ
Men her på mamma ta.
ไว้แล้ว
Ja.
พอแล้วแหละ
For Leo.
เนี่ย
Push.
Push เอาภาษานะ
Hei.
นะป้าป้า
De skal ligge her.
โอ้พี่ น้อง
Skal ligge her. Ja.
ดู
Ja.
ว้าว
Oppi Ladao.
โอ้ยปลาดาวด้วยสูปลาดาวเยอะ เลยพี่น้อง
Og så stjerna. Nå da må du.
เห็นปลาดาวมาจาก
Her.
Ja.
ปลาดาวตัวใหญ่ ดู หอยแมงภูพี่น้องแล้วจะให้อันนั้นเรือมันลอยไปนะจ๊ะทายพี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ เนาะ
But this tale have a little bit namplau on top.
อ๋อ
That's why they come up there.
พ่อใหญ่บอกว่า อันน้ำปลามันตกลงมาจากบนเขานะคะหม้องนี้มันเลยมีหอยแมงภู่หลายว่าซั่นโอ้สุดสายเลยจ้ะพี่น้องสุดไปพุ่นเลย จ้ะ
All the way.
เยอะมากจริงๆ เดี๋ยว โต
Og der er
นะตัวนั้นมันจะตัวใหญ่ไอ้ฝั่งนั้นจะตัวใหญ่นะยอนนะเยอะ
sånn
สุดลูกหูลูกตาพี่น้องไปตัดเลยนิโก้
Yeah. It's okay.
โอ้ยนี่ค่ะตีได้มา Inside there.
Yeah.
Yeah. จะ หัน
You can see.
Yeah.
You can go tomorrow.
โอ้ ย <laughs> ในถ้ำก็มีจ้ะพี่น้อง <laughs> เยอะมาก เยอะมากมายปกติน้ำมันจะขึ้นไปฮอดพุ่นนะคะหม่องสาหร่ายจ้ะน่าจะเนาะ
Vi kaller ur.
บอลลูนฝั่งนี้แต่ตัวเล็กแล้วค่ะ โอ้ยไปฝั่งที่นู้นก็มี
Blåser her.
Ja, ja.
Ja. Mamma, kom opp her. Her jobber mange blåser.
Ja.
Ja.
Everywhere.
Jeg skal gå opp her.
Kommer med deg.
Hei.
Ja, kom og legg dem opp i bålet.
Ja.
ที่จะเก็บใบอันนี้ไปใส่หอยจ้ะ อันนี้กินได้ด้วยจ้ะเด้อ นี่จ้ะ นี่ค่ะดอกเพิ่นสีม่วงๆนี่จ้ะ กินเป็นสลัด เอาแต่ใบใหญ่ๆไปค่ะ เอาดอกไปด้วยหน่อยหนึ่ง สวย อาหารของเฮามีกุ้งนะจ๊ะ ที่จะเอาเขามาเสียบเนาะ จะเทศบาร์บีคิวกินกันจ้ะ
Ja, kan vi lage terning?
ตรงนี้เนาะค่ะเนาะหลายคือกันค่ะ นี่ค่ะ เยอะๆเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตีกับสิเก็บล้างทำความสะอาดตรงที่เก็บมาเนาะจ้ะเนาะ หอยแมงภู่ทั้งนั้นเลยจ้ะแถวนี้ อันนี้ส่วนที่ตีเก็บมาค่ะตีกับจะล้างทำความสะอาด ผู้จ้ะเห็นบ่ ไม่นานค่ะ ตรงนี้ก็หอยแมงภู่หน่วยใหญ่ดีจ้ะ เดี๋ยว สิเก็บกลับบ้านนำจ้ะ ตัวใหญ่ๆเลย ใหญ่กว่าที่ติ๊กเก็บมาอีก ตัวใหญ่เลยพี่น้องนี่เห็นบ่ คุณค่ะ ยาวไปนู่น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 เลย เห็นไหมพี่น้อง เก็บตัวใหญ่ๆไปเลยจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เมื่อกี้ที่เขาเก็บมามันตัวบ่ไข่ใหญ่จ้ะ เห็นตัวใหญ่ก็อดใจไม่ได้นะคะเนาะเก็บคือเก่าจ้ะ เบิ่งดู ตัวใหญ่ๆตัวเป้งๆเบิ่งพี่น้อง ใส่
Mamma,
เดี๋ยวใส่
Halla?
เบบีอร่อย อร่อย ว้าว
Hei, kan du putte mat?
เอาใส่เลยลูก ระวังมือ มือ ปลา
Ma.
หอยแมงภู่ จะลวกนะจ๊ะ กุ้งของเฮา จะสุกแล้วจ้ะ อันนี้ไก่ทอดพอเอ้ยมันดูจ้ะกุ้งกันจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ใหญ่ซื้อมาแต่หมองเฮ็ดงานจ้ะ ช่ำๆช่ำๆน้ำจิ้มพริกเข้าจ้ะติดตามมาThis one sweet มาก This one perfect อ่ะ
Some of them are very good.
พี่น้องแซ่บแซ่บจ้ะ
Ikke vann. Bak her, ja. Sov kan du. Du skal jo kjøre båten hjem òg.
ไม่กินก็มาลูก อร่อย
Mm? Da har vi kjørt på land.
อร่อยมาก
Da smaker kum. Hva smaker kum?
กินกุ้งไหม
Smaker som krabbe.
สลัด โคตรอร่อย อร่อยสลัด
Salad blir better.
หอยแมงภู่กันจ้ะนี่ค่ะ ลวกแล้วจ้ะลวกแล้วผักสลัดเฮาสิเก็บมาจากบ้านแล้วจ้ะเนาะพ่อใหญ่มันไปตกปลาจ้ะมันโดดไม่ไปลูกไม่ไป ดูเอ้ย แล้วป้าป๋านั่นแหละ ป๊าป๊าก็มาแล้วลูก วันนี้อ้ายอุคุดบ่อยากมานำจ้ะไปเล่นนำหมู่พอดีหมู่เพิ่นอันนั้น
Hi.
โทรหาเนาะจ้ะเนาะก็เลยบ่มาจ้ะ
Hi.
มันหยุด
Hi.
นี่ค่ะ ก็มีทั้งย่างทั้งลวกนำเนาะจ้ะ
Hi.
เดี๋ยวป๊าป๊ามาลูกมา นี่พี่น้องตัวใหญ่ๆจ้ะหลายหลายเนาะ เป็นตับๆอยู่จ้ะ น้ำลายแตกพี่น้องน้ำลายไหล เนื้อหวานแห้งจ้ะ พี่น้อง อันนี้ปัญญาอย่าง แซ่บจ้ะ เนื้อมันหวาน วันนี้ว่าสิบ่มาทันน้ำขึ้นจ้ะพี่น้องว่าสิมาบ่ทันน้ำลงไหมล่ะบ่ผิด ว่าปัญญาสิเอาเรือลง มาไว้ท่าเนาะจ้ะตัวจะกลับไปเตรียมของอีกโอ้ย เดี๋ยวว่ามาทันหอยแมงภู่บ่น้อ คิดอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่ามากำลังน้ำกำลังสิขึ้นพอดี ยังโชคดีอยู่จ้ะเบิ่งพี่น้องนำ เนื้อฉ่ำอีหลีจ้ะ ไม่ได้ต้องได้ปลามาแค่ตัวหนึ่งจ้ะ เวลานี้กันได้พี่น้องเด้อ สิเป็นกรุบๆเข้ากันดีกับทะเลค่ะ พอดีแล้วป่ะ
Huh?
พอดีแล้ว
Yeah. I understand. It's okay.
โอเค มุก มีมุกด้วย ค่ะละ I gonna put this salad for you.
I'm gonna.
โอ้ยยอด พี่น้อง
Maybe take them across the water.
Yeah.
Not barbecue too much.
โอ้ โอ้ตอนนี้นะคะเราก็จะไปตกปลากันต่อนะจ๊ะเนาะก่อนกลับบ้านค่ะ นะคะ ไปเบิ่งนำกันนะคะว่าจะได้ปลาบ่ มันดูนั่งดีๆลูก ปลาได้ปลาแล้ว ดูนั่งดีๆ ได้บ่น้อได้บ่น้อ
Yeah.
Ja, litt
เน็ตเน็ตเน็ต
Give it to me. Just give it to me.
อุ้ยนี่ what is
I'm a mackerel.
มา แคนละโอ้ยพี่น้อง
Wait, wait, wait.
มาแคลนจ้ะมาแคลน
Skal vi ha ferdig oppå?
Wait, wait, wait. Just hold it.
เดี๋ยวไอโฮน
Hold it.
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
Mamma, kan jeg?
นี่เย้
Big one.
พี่กวาน <laughs> ได้สองตัวแล้วจ้าวันนี้เราได้สองตัวแล้วค่ะมนุษย์เห็นไหมไปยายยายยาย
Å, store makrellen.
โอ้ยยาย
Den var fin, ja.
Ja, da kan vi lage makrellfisk.
Det kan vi lage makrellsuppe. Skal vi steke makrell og spise med kao, kanskje?
เนี่ย
Ja, yum,
ปลาลูก มันดูได้ปลา
Kan jeg?
ปลามาแคน
Han beit på, it bite right at the board.
Kan jeg gjøre det?
อ๋
Kan jeg det?
อ ปลามาแคนจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ha den under fotene dine. Sånn, ja. Å, sånn, ja.
ติดซอยซอย มันดูดกัน
Pappa helper. Må du svømme inn. Ser vi.
อันนี้เอาออกได้ไหม
Tung, vet du.
โอ้โอ้
Take hand tongue lang.
มาช่วยจับ ดึงดึง
Må svømme inn.
เสียแล้วจับ
Ja, men tung, vet du.
เดี๋ยวปลามันออกเดี๋ยวปลามันไปเดี๋ยวเธอ
Oi. Og ta inn.
เธอ
Ta inn.
โอ้
Sånn, ja. Å, å, stor makrell.
โอ้ ที่ไหนที่ไหนทู
Nei, stor.
เอาสตุย จริง ทูโอ้ยพี่น้อง
Oi, oi, oi.
บูตัวบักใหญ่
Og ta inn nå, Magnus. Ta inn.
ตัวบักใหญ่จ้า โอ้ยมันเดือดมันเดือดมันเดือดโอ้ยไปแล้ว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 
Ta inn. Ok. Oh. Stemmer.
เห็นไหมไปไหม ว้าวโอ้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 ป๊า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 โอ้โอ้โอ้เก่ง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 
Sånn er det. Kanskje. Oi. Oi, vi tok en!
เย้ number three
Vi tok en av Magnus!
สามตัวแล้วจ้า
Herre, da kommer
เย้
Ja, og så hvor fin den var!
สามตัวแล้วจ้าเดี๋ยวหมาก็จะตกเหมือนกัน
Det er sånn for
Det var størst i dag, det.
ja, men det er du le.
เฮ้ย
Ja, her er det store her.
อะ
Se der, det er bra ord.
นี่ค่ะ
Hæ?
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
Ja. Kuken min var sett på.
Ja, se der.
<laughs> โอ้ ยตัวใหญ
Oi.
่
Spruta vann der.
อ่ะหมาจะตกเหมือนกันแล้วทีนี้มันดูได้ปลา
Ja. Kan jeg?
ปลามาแคน
Han beit på, it bite right at the board.
Kan jeg gjøre det?
อ๋
Kan jeg det?
อ ปลามาแคนจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ha den under fotene dine. Sånn, ja. Å, sånn, ja.
ติดซอยซอยมันดูดกัน
Pappa helper. Må du svømme inn. Ser vi.
อันนี้เอาออกได้ไหมมันดูดแล้วลูกแล้ว
Må du svømme inn, ja.
แล้วดูด
Er den tung, vet du.
โอ้โอ้
Take hand tongue lang.
มาช่วยจับ ดึงดึง
Må svømme inn.
เสียแล้วจับ
Ja, men tung, vet du.
เดี๋ยวปลามันออกเดี๋ยวปลามันไปเดี๋ยวเธอ
Oi. Og ta inn.
เธอ
Ta en. Sånn, ja. Å, stor makrell.
โอ้ ที่ไหนที่ไหน Two two
Nei, stor.
เอาสตุย I think two โอ้ยพี่น้อง
Oi, oi, oi.
บูตัวบักใหญ่
Få ta en nå, Magnus.
ตัวบัก ใหญ่จ้า
Ta en.
โอ้ยมันเดือดมันเดือดมันเดือด
Ta en. Ok. Oh, oh, oh.
โอ้ยไปแล้ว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 
Stemmer.
เห็นไหมไปไหม ว้าวโอ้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 ป๊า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 โอ้โอ้โอ้เก่ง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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Sånn er det. Hva skjer? Å, oi. Oi, vi tok en!
เย้ number three
Vi tok en nå, Magnus!
สามตัวแล้วจ้า
Herre, da kommer
ย่า
Ja, og så hvor fin den var!
สามตัวแล้วจ้าเดี๋ยวหมาก็จะตกเหมือนกัน
Det er sånn for
Det var størst i dag, det.
Ja, men det er du le.
ย่า
Ja, her er det store her.
อะ
Så der, det er bra tor.
นี่ค่ะ
Hæ?
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
Suger meg bare se på.
Ja, så der.
<laughs> โอ้ ยตัวใหญ
Oi.
่
Spruta vann på her.
อ่ะหมามาจะตกเหมือนกันแล้ว
Ja.
ทีนี้
Magnus inside.
จะต้องโอ้ยมาแฟนโอ้ย
Kan
เดี๋ยวเดี๋ยว
jeg få neste?
ไหน
Nei, pappa tar den.
อุ้ยจะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันนายมาทด
Ja, det er torsk. Ja, just lift it up. Put it in bøtta. Bøtta.
Kan jeg sånn her?
มาได้ปลาทด
Ha!
แต่ละว่าหลวงพ่อ
ปลาทดปลาทด
Liten torsk av mamma. Det var jo bra å få noe kroken. Det gikk ikke ut.
โอ้ ย
Det kan jeg. Å, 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 bit på igjen. Å, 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 nei!
มาเทคอยู่
Nå har vi to.
แต่พี่น้องข้าจะกาไปกันละค่ะข้าได้ทั้งหมดสี่ตัวนะจ๊ะเนาะแล้วที่ทำจะทำความสะอาดเขาจ้ะนะคะแล้วเขาจะกลับบ้านกันแล้วค่ะกะขอตัวลาไปก่อนค่ะพอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายดูป้าป๊าบ๊ายบายค่ะ Very much.